ฉันบอกแกแล้วว่ามันหลับลึกจริงง่ายอดนอนแห้งแบบไม่ไหวอืม
จริงมันดียังไง มันมีกลไกยังไง แต่ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันจะค่อยๆลดลงตามกาลเวลา พอเราแบบ aging ขึ้น
อืม
อายุเยอะขึ้น สามสิบ บวกขึ้นไปอ่ะ
ตัวเอ็น
ตัว เอ็น เอ ดี plus ลดลง
เอ ดีมันก็จะแบบไม่ค่อยสร้างและไม่ค่อยมีและมันก็เลยทำให้เกิดกระบวนการการแก่การเสื่อมการ
อืม เสื่อมชราตั้งแต่ระดับเซลล์นั่นแหละใช่
ค่ะ สามสิบอาจจะลดไปแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์งั้นงั้นฉันขอเติมตั้งแต่สามสิบ
ทำเถอะ ใช่ เราจะหน้าเด็กอย่างเดียวก็ไม่ได้ ใจเราร่างกายเราข้างในต้องเด็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็พบกับ
หมออุ้มค่ะ
แล้วก็หมอพานะคะที่ Babyface Clinic นะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดตัวโปรแกรมใหม่ไฉไลเวอร์ต้อนรับเดือนพฤศจิกายนนะคะ เย
เย้้
สำหรับโปรแกรมนี้นะคะ ก็เป็นโปรแกรมที่มีคนไข้เราหลายๆคนเนี่ยถามถึงอยู่แล้ว รวมไปถึงเราเองก็คือศึกษาจนมั่นใจมาระยะเวลาหนึ่ง
แค่ลง story เท่านั้นทุกคน ดี เอ็มแตก
ดี เอ็ม มาเยอะมาก
ดี เอ็ม แตกหมออุ้มทำอะไรตัวนี้ดีไหม result เป็นยังไงนะคะคือเราก็แบบไป test มาแล้ว
เอ้ย result มันดีจริง อ่า เราถึงมั่นใจแล้วก็กล้านำมาให้คนไข้ที่ Babyface Clinic ได้รับบริการนะคะ
คือตัวอะไรคะหมอภา
เปิดตัว
บอกเข้าไปดังๆ
ก็คือตัวโปรแกรม เอ็น เอ ดี Plus นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่เป็นตัว ไอ วี Drip แบบพรีเมียมศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ที่มันได้ผลลัพธ์ในเรื่องการชะลอวัยและความอ่อนเยาว์แบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาบอกหมดเปลือกไขข้อข้องใจกันว่ามันเป็นอย่างไร มันดียังไง มันมีกลไกยังไง อันดับแรกนะคะว่า เอ็น เอ ดี Plus คืออะไร ตัว เอ็น เอ ดี Plus นะคะ ย่อมาจาก Nicotinamide Adenine Dinucleotide Plus โอเค
ยาวมากจำได้ถือว่าปังสุดอ่า
เอาแน่นอนเรางานวิจัยพร้อมนะคะ ก็คือตั่วสารนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสารโคเอนไซม์ในร่างกายที่ตัวมนุษย์เราทุกคนอะมีอยู่แล้ว
ใช
มีมากมีน้อยแล้วแต่คนนะคะ
ใช่
แต่ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันจะค่อยๆลดลงตามกาลเวลา พอเราแบบ aging ขึ้น
อืม
อายุเยอะขึ้น สามสิบ บวกขึ้นไปอะ
ตัวเอ็น
ตัว เอ็น เอ ดี Plus ลดลง
เอ ดี มันก็จะแบบไม่ค่อยสร้างและไม่ค่อยมีและมันก็เลยทำให้เกิดกระบวนการการแก่การเสื่อมการ
อืม เสื่อมชราตั้งแต่ระดับเซลล์นั่นแหละใช่
ค่ะ
ทีเนี้ยคือคือต้องบอกว่าในงานวิจัยอ่ะเขาก็แบบเอ้ยรับรองชัดเจนว่าหลัง สี่สิบอะ เอ็น เอ ดี Plus ในร่างกายลดลงมากถึง
drop
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะปล่อยให้มันลดลงไปถึง
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย
สามสิบอาจจะลดไปแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์งั้นงั้นฉันขอเติมตั้งแต่สามสิบ
ทำเถอะ ใช่ อ่ะใช่
แค่เนี้ยแบบคือรู้เลยว่าพอสามสิบใช่ไหมเหนื่อยง่ายอดนอนแห้งแบบไม่ไหวอืม
จริงเท่าที่จากประสบการณ์ส่วนตัวโนก็คือวัย สามสิบ บวกก็คือมีปัญหาเหนื่อยง่ายขึ้นจริง รู้สึกว่าแบบโอ้โหต้องสู้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ แล้วคนไข้ที่วัย สามสิบ plus เหมือนพวกเราก็คือประสบปัญหาเดียวกัน ก็มาสู่เหตุผลที่ว่าร่างกายเราอาจจะขาดโคเอนไซม์บางตัวไป
อ่า
อืมทีนี้เนี่ย baby face เนี่ยเราจะหน้าเด็กอย่างเดียวก็ไม่ได้ ใจเราร่างกายเราข้างในต้องเด็กด้วยนะคะ เราก็จะมาบำรุงในระดับแบบตัว
ระดับเซลล์
เซลล์ เราก็คือแค่ Therapy ก็คือเติมมันเข้าไปในร่างกายให้มันอยู่ในระดับที่มันมากขึ้นระดับสมดุลนะคะซึ่งมันจะไปเพิ่มพลังงานการทำงานของเซลล์แล้วทำให้เซลล์มันทำงานได้แบบ complete มากขึ้นสมบูรณ์แบบมากขึ้นพลังงานมากขึ้นก็จะมี energy มากขึ้นเพื่อไปดูแลทุกๆฟังก์ชันของทุกๆอวัยวะในร่างกายค่ะ หลังจากที่เรารู้แล้วนะว่า เอ็น เอ ดี Plus คืออะไรนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าอาการแบบไหนที่จะต้องมารับบริการนี้อย่างเร่งด่วนอาการไหนบ้างคะพี่หมออุ้ม
หนึ่งเหมาะสำหรับคนที่เครียดพักผ่อนน้อย low energy เพราะว่าตัวนี้นะคะมันช่วยลดความเครียดได้เพิ่ม energy ได้
อืม อืม
วันที่อุ้มดริปวันแรกกลับไปบ้านบอกเลยหลับลึกหลับสบายไม่น่าเชื่อปกติจะหลับตื่นๆเพราะว่าลูกกวนแต่วันนั้นนะคะคือหลับได้ลึกขึ้น
จริง ขอแชร์
หลับแบบไม่ฝันเออรู้สึกปะ
จริง แฟนอะมีปัญหาการนอนหลับแบบ insomnia มากๆคือเมื่อคืนได้ไปก็คือหลับดีมากไม่น่าเชื่อว่าคนแบบเนี้ยที่เห็นมาตลอดจะหลับไม่ได้อะหลับได้
เออ ฉันบอกแกแล้วว่ามันหลับลึกจริงหลับดิบหลับลึกหลับดีกลับถึงบ้านคือแบบมันพร้อมปิดสวิตช์แล้วแบบพักผ่อนแล้วเช้ามาคือตื่นคือสดชื่นอันนี้คือ inner
หลับลึก ทุกคนที่มีปัญหาอยากให้มาลองมันดีจริง
ใช่ความเครียดสะสมความอ่อนล้าคนที่ใช้สมองเยอะความเครียดเยอะทำงานหน้าคอมกลุ่มพวกหมอวิศวะหรือเจ้าของกิจการหรือใครต่างๆที่แบบมันต้องคิดทั้งวันน่ะคือเป็นคนคิดคิดคิดหยุดคิดไม่ได้
หยุดคิดไม่ได้
เอ็น เอ ดี Plus ตอบโจทย์
เอ็น เอ ดี Plus
drip ปุ๊บปิดสวิตช์นอนอันดับที่สองใครมีปัญหาเรื่องลดน้ำหนักแล้วแบบน้ำหนักตันน้ำหนักไม่ลีงเป็นคนที่
จบปั๊บอ่าอืม ไม่ลงสักท
เผาผลาญไม่ดีเออแบบ
ก็กินดีแล้วนะแต่ว่าเผาผลาญไม่ดีอ่ะ
ร่างกายมันแบบเผาผลาญไม่ดีอ่ะ เอ็น เอ ดี Plus ตอบโจทย์และอีกอันนึงเหมาะมากสำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วมีปัญหาเรื่องอ่อนล้าเหนื่อยล้าแบบกล้ามเนื้อแบบฟื้นฟูช้าแบบออกกำลังกายเล่นเวทแล้วโอ๊ยเมื่อยไปสามวันห้าวันเจ็ดวัน
อืม กล้ามเนื้อ
เอ็น เอ ดี Plus ตอบโจทย์ฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้อย่างรวดเร็วหรือว่าคนที่แบบมีปัญหาเรื่องผิวตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องบำรุงผิวพรรณด้วยอีกอันนึงก็คือหลังจากติดโควิดหลังจากการติดเชื้อนะคะไม่ว่าจะป่วยเป็นโรคอะไรก็ตามร่างกายมันก็จะมีความอักเสบไม่สมบูรณ์แบบเซลล์ไม่ดีมาเติม
อักเสบ
เอ็น เอ ดี Plus นะคะบวกกับพวกวิตามิน
เอ็น เอ ดี Plus อืม
รวมอื่นๆที่ทาง Babyface จัดให้ก็คือจะตอบโจทย์หลังจากติดโควิดก็คือฟื้นฟูได้เร็วมากลดอาการพวกลองโควิดอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะควรจะทำตั้งนานแล้วมีความรู้สึกนั้นเลย
อืม ใช่ จริง อืมแล้วมันก็เนี่ยแหละคุณจะเด็กจบ
หลายคนนะอาจจะเห็นว่าแบบเอ้ย เอ็น เอ ดี Plus มีแบบหลายฟอร์มมีทั้งแบบกินแบบฉีดเลือกแบบไหนดีหมอภาว่าไงคะ
ที่ Babyface จัดให้นะคะก็ต้องเป็น เอ็น เอ ดี Plus ในฟอร์มที่ดีที่
ดีที่สุด
อ่าเพราะว่าเราคัดสรรมาให้แล้วไม่ใช่ เอ็น เอ ดี Plus เฉยๆทำไมต้องเป็น ไอ วี Therapy ทำไมต้องเป็น ไอ วี Drip เพราะว่าเราเลือกมาแล้วว่า ไอ วี Drip เนี่ย once ที่ตัว เอ็น เอ ดี Plus เนี่ยเข้าสู่เส้นเลือดมันเข้าไปสู่เซลล์ได้ทันทีเข้าไป
ใช
ร้อยเป่อร์เซ็นต์ ตัว oral form เนี่ยไม่ได้มีงานวิจัยรับรองมันได้รับการดูดซึมไปมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ตัวที่เราเลือกให้เนี่ยก็มีความบริสุทธิ์มากถึง เก้ ก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
เก้าเปอร์เซ็นต์และมีงานวิจัยรองรับใช่
รับรอง support ชัดเจนนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือต้องบอกว่ามันเทียบกันไม่ได้เลย ระหว่างแบบกินกับแบบฉีด ยังไงแบบฉีดก็คือมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็
ใช่ ของเราเป็น frozen liquid ด้วย มันมีความพิเศษยังไง
ใช่ ตัว เอ็น เอ ดี Plus นะคะ ในรูปแบบของตัว ไอ วี Drip หรือว่าเข้าทางหลอดเลือดเนี่ย มันก็มี สอง ฟอร์มย่อย มีทั้ง Frozen Liquid และ Powder แต่ว่าที่ Babyface Clinic เราเลือกใช้ Frozen Liquid นะคะ เพราะเป็นตัวที่มันเสถียรภาพมากกว่า มันมาจากห้องปฏิบัติการโดยตรงนะคะ ผ่านในเรื่องกลไกการทำ sterile ผ่านความเย็นไม่ผ่านความร้อน ตัว เอ็น เอ ดี Plus เนี่ยไม่เสื่อมประสิทธิภาพ มีประสิทธิภาพเต็มร้อยที่ Babyface Clinic ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ฟังมาทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนก็อยากรู้แล้วว่า เอ็น เอ ดี Plus เนี่ยมันต้องดริบบ่อยแค่ไหน มันต้องแบบคอร์สหนึ่งกี่ครั้งนะคะ เดี๋ยวหมอภาก็จะเล่าให้ฟัง
สำหรับ mini course นะคะ ก็คือเป็นคอร์สทดลอง ก็จะเป็นตัว เอ็น เอ ดี Plus หนึ่ง ครั้งที่เราจะ drip ใน หกสิบ นาทีนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะยังมีโปรโมชั่นอยู่สำหรับทดลองเป็นครั้งแรกนะคะ ตัว recommended course หรือว่าตัว standard course ที่เราอยากแนะนำนะคะ ก็จะแนะนำว่าให้ drip เอ็น เอ ดี ห้ากระปุกภายใน สาม สัปดาห์ถึง สี่ สัปดาห์ไม่เกินนั้นนะคะ เพื่อให้ร่างกายมันได้รับการแบบ เอ็น เอ ดี Plus booster เข้าไปแบบได้เต็มที่ที่สุดภายในระยะเวลาอันสั้น สัปดาห์แรกเป็นแบบตัวที่ทำให้ร่างกายปรับสมดุลกับความเข้มข้นของ เอ็น เอ ดี Plus ที่อัดสูบฉีดเข้ากระแสเลือดนะคะ ก็มา
หนึ่งกระปุก
week แรกหนึ่งกระปุก อ่ะ week ต่อไปก็สองกระปุกได้
แล้ววีคที่สอง
แล้วก็ week
สองกระปุกนี่คือดริบทีเดียวหรือว่า
จริงๆ drip ทีเดียวได้ หรือคุณแบบว่างจะ split วันเป็นสองวันก็ได้เช่นกันไม่ได้มีความแตกต่างกันในเรื่องผลลัพธ์
ใช่
แล้วก็สัปดาห์ที่ สาม ก็มาอีก สอง กระปุกก็คือ complete แล้ว อันนี้คือ standard regimen ที่เราแนะนำในแง่การชะลอวัยที่เห็นผลจริง ถ้าถามว่าต้องทำถี่แค่ไหนอ่ะ จริงๆอ่ะคุณจบแพ็กเกจเนี้ยใน สาม สัปดาห์ คุณอยู่ได้ หนึ่ง ปีเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้ชีวิตแบบหนักมากจริงๆ
จริงๆอืม
แล้วอยาก maintain เอ็น เอ ดี ในกระแสเลือดให้มีสม่ำเสมอ ก็คือแบบยังใช้ชีวิต partyaholic ได้หรือ workaholic ได้
workaholic
ก็มา drip ได้เดือนละ หนึ่ง กระปุก เห็นไหมคือมันแบบมันไม่ได้เยอะเลย
อืม สรุปก็คือว่าแนะนำที่ ห้าถึงสิบ กระปุกต่อปีโดยเฉลี่ยประมาณนี้ค่ะ
ใช่ อืมแต่ว่าก็คืออย่างตัวเราอ่ะ เราก็คิดว่าประมาณห้ากระปุกแหละ แล้วก็
เพราะว่าด้วยวัยเรา สามสิบ อุ้มกับพาก็คิดว่าเราเนี้ย
อืม
ห้ากระปุก
ใช่ แล้วก็อยากฝากเอาไว้ว่าให้เลือก เอ็น เอ ดี Plus ในฟอร์มที่ดีที่สุด เพราะว่า หนึ่ง ปีมันไม่ได้ต้องทำถี่ ก็ให้เลือกตัวที่มันแบบดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด แล้วก็ให้เลือกคนที่เป็นคนให้บริการที่คุณรู้สึกว่าจริงใจที่สุด ไอ้
ก็ถ้ารักพวกเรานะคะ ก็สามารถมาให้ เอ็น เอ ดี Plus ได้ที่ Babyface Clinic นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ